เสียงเทพไทย สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อั่น สิมาฮ้องเสียงสดฮ้องเพลงเสียงสดให้ฟัง จากทางอ่าคอมเมนต์ทาง เอฟ ซี ขอมาอยากฟังเพลง สาวสีดอกแคแน่เด้อว่าซั่น สาวสีดอกแคนี่เด้อซุปเปอร์นี่เด้อว่ะ เดี๋ยว สิลองเสียงสดให้ฟังเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีอัน บ่มีไมค์นะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไมค์เถื่อมื้อนี้ก็มาหน้าคือเก่า น้องเทพไทยก็มาน้องฟ้าใสก็มามื้อ แต่ว่าเพิ่นเล่นอยู่พุแต่สิมาตอบคอมเมนต์ให้ซะก่อน ก็สิเอาเสียงสดให้เด้อคุณพี่เอ้ย ใส่น้อหรือว่าลองเสียงคาราโอเกะต้องมีดนตรีจักหน่อยบ่เบิ่งกันเด้อ เซ็กเซ็กซาวเบิ่งก่อน คือแบบแบบ สาวสีดอกแค ลองเบิ่งกันเด้อจักหน่อย ตอบคอมเมนต์ก่อน เสียงจักสิดังเลยบ่ สาวสีดอกแค อายแล้วว่าเขาตำลา โบหานกล่าวขานกันมายิ่งแบบนี้นะโบหานว่าดี สาวสีดอกแค อายสมชมเป็นสตรี หากสายได้เป็นสามีหาพองว่าดีมีวาสนาหลาย ไอ้ห้องเพลงมา ว่าน้องนี่งามจากใจ เปรียบเหมือนเกสรดอกไม้ หอมกลิ่นไอส่วนให้หลงไหล หากไผเด็ดดม สมแล้วก็คงสุขใจ เสน่ห์สวยดังดอกไม้ สายใดก็หวัง เสยสม สาวสีดอกแค น้องนี้บ่เสริมบ่แต่ง งามแบบธรรมชาติควันแพงอยู่ในแดนใต้ฟ้า พี่ลม สมแล้วเป็นหญิ งของลาวที่งามสุดสม อายเห็นหวังอยากเสยสอง ปากคมกับน้องนี่นา สุดสวยโสภี เทวีดอกฟ้าสวรรค์ บ่สวยบ่ขาวลาวัน ดังพระจันทร์ลอยในนภา สายใดไม้ปองเคียงคองคู่เสน่หา ขอเพียงยอดขวัญสีว่าหากน้องแก้วตา สาวสี ดอกแค เอาแบบเสียงสดๆให้พี่น้องฟังเด้อจ้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วก็สิอัดเป็นอ่าได้ไปลองแล้วก็สิอัดมาให้ได้พี่น้องเด้อฟังม่วนๆกัน สาวสีดอกแค น้องนี้บ่เสริมบ่แต่ง งามแบบธรรมชาติควันแพงอยู่ในแดนใต้ฟ้า พี่โลก สมแล้วเป็นหญิงของลาวที่งามสุดสม อายเห็นหวังอยากเสยสอง ปากคมกับน้องนี่นา สุดสวยโสภี เทวีดอกฟ้าสวรรค์ บ่สวยบ่ขาวลาวัน ดังพระจันทร์ลอยในนภา สายใดไม้ปองเคียงคองคู่เสน่หา ขอเพียงยอดขวัญสีว่าหากน้องแก้วตา สาวสี ดอกแค อย่าลืมคอมเมนต์เด้อจัดให้ตามคำขอเด้อ จัดให้ตามคำขอสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าว่ามักเพลงใดลำใดก็ขอมาได้ อืม แล้วก็มี จักเพลงยังอีนอที่เป็นขอมานะเดี๋ยววันนี้เอา เพลงสาวสีดอกแคซะก่อนแต่ว่ามื้อหน้าก็สิไปเฮ็ดอันเป็นแบบ ลอง อ่าใส่ดนตรีดีๆ มาให้พี่น้องฟังแต่มื้อนี้เกินๆไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาเป็น อู้ยุง เอาเป็นแบบ นี่ เป็นแบบว่าใส่ซาวดนตรีซะก่อน และท่านมีโอกาสมีเวลาก็สิไปลอง ถ้าได้ออกงานเมื่อใดก็สิจัดสำหรับเพลงสาวสีดอกแคมาให้ม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้อั่นเฮาอยู่ทงไร่ทงนาเฮาก็นั่งคุยกันเล่นแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ลองสาวสีดอกแคให้ฟัง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องสลาสุปนีเด้อ แล้วก็อ่าเพื่อที่ว่าทำให้น้องสลาสุปนีมีรายได้ก็คือบ่ข้ามโฆษณา ฝากฝากนำพี่น้องนี่เด้อจ้าเด้อบ่ข้ามโฆษณาน้องสลาสุปนีเด้อจ้า เดี๋ยวสิแถมให้อีกจักผลงานเพลงหนึ่งบ่เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนจ้ะ จะเอาเพลงหยังน้อก็สิเอาอีกเพลงหนึ่งให้พี่น้องฟัง เมียหลวงเมียน้อย อีกผลงานเพลงหนึ่งเป็นโจโจะเอ้ยเมียใหญ่อย่าได้คิดหึงหวง เป็นเมียน้อยเมียหลวง นั้นก็บ่สำคัญ เป็นน้อยเป็นใหญ่ก็เป็นเมียเหมือนกัน อยู่ไผอยู่มัน อยู่ด้วยกันสบายใจ ส่วนเมียน้อยบ่ใจลอยคอยหา ให้อายแบ่งเวลา มาหาน้องให้ได้ ถ้ามีเวียกงานฮีบด่วนให้โทรไป หากอายเวียกหลายบ่ต้องห่วงใยบ่ได้มาหา เมียใหญ่ต้องใจใหญ่คือผัว อย่าไปเห็นแก่ตัวตามคุมหัวตลอดเวลาเฮ็ดธุรกิจต้องใกล้สิเซ็นสัญญา จะส่งสินค้าตามเวลาให้ท่วงทันสองเอ่ยน้องให้ถูกต้องปองดอง เป็นเมียหลวงเมียรองเหมือนแผ่นทองเดียวกัน สายแดนเนื้อคู่อยู่ที่ฟ้าบันดาลคำสั่งสวรรค์ให้สองเฮานั้นเป็นคู่ผัวเมีย เมียใหญ่ต้องใจใหญ่คือผัว อย่าไปเห็นแก่ตัวตามคุมผัวตลอดเวลา เฮ็ดธุรกิจต้องใกล้ชิดเซ็นสัญญา จัดส่งสินค้าตามเวลาให้ท่วงทัน สองเอื้อยน้องให้ถูกต้องปองดอง เป็นเมียหลวงเมียรองเหมือนแผ่นทองเดียวกัน สายแนนเนื้อคู่อยู่ที่ฟ้าบันดาล คำสั่งสวรรค์ให้สองเฮานั้น เป็นคู่ผัวเมีย โอเคตบมือสุดๆนะจ๊ะพี่น้อง <coughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปที่มาตอบคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ไป แล้วก็อยากได้เพลงใดขอเข้ามาในเด้อมีโอกาสก็สิลองให้ฟังมื้อนี้ก็เอาเสียงสดซะก่อน โอเคจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย